สำหรับตอนนี้ก็เป็นการที่ว่า ตื่นจากการนอนหลับพักผ่อน ขึ้นมาแล้วนะ ก็เป็นการมารู้ความเป็นไป สำหรับชีวิตเนี่ยนะ ที่สมมุติว่าเนี่ยก็คือมีองค์ประกอบก็คือจิตใจ ร่างและร่างกายเนี่ยแล้วก็ภายนอกร่างกาย เนี่ยที่เชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมดอย่างนี้นะ ก็ แล้วก็ความเป็นไปนี่คือทั้งความ ไม่จริงหรือว่าความจริงอะไรที่เราสมมุติเนี่ยนะ โดยเฉพาะตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ แสดงเลยเนี่ยบอกว่าคุณสมบัติที่ ว่าไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นการที่ไม่ขึ้นต่อนะ การสมมุติฐานนะโดย การตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมาย สำหรับอักษรศัพท์ภาษา โดยชื่อเรียกต่างๆกันอยู่เองแล้วนะเนี่ยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ขึ้นกับการ แบ่งแยกนะ ความแตกต่างเนี่ย ที่จะมีกลไก โดยการ ด้วยการสะท้อนนะ เนี่ยนะ แล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดหรือการอะไรต่างเล่าเรื่องสู่ฟังอะไรเงี้ย ด้วยการวัดนะด้วยการเปรียบเทียบ ที่จะให้มี คู่ตรงกันข้าม ที่จะมาเป็นคู่ปรับกันและกันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ที่มีเรียกว่าอยู่แล้วเนี่ยนะ ที่มีจำนวนหรือปริมาณเนี่ยว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลเนี่ยนะ อยู่แล้ว หรือว่าจำนวนตัวเลขที่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านเนี่ยนะ อยู่แล้วเนี่ยหรือว่าไอ้ที่ เลข6เลข9เนี่ย ที่เป็นการ สื่อถึงการ เรื่องคู่อย่างเงี้ย ในเลข6เลข9เนี่ย มันก็เลยไม่ขึ้นกับเลข6เลข9นั่นหมายถึงไม่ขึ้นกับเรื่องคู่ของแรงปวงอยู่แล้ว ที่จะเป็นคู่ปรับกันละกันเนี่ยที่จะเป็นคู่กรณีขัดแย้งนะอยู่แล้ว ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ตรงเนี้ยแม้กระทั่งที่บอกว่าการที่จะ มี จะบอกว่า มีการ สมมุติ ว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยขึ้นมา ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ปรากฏกันอยู่แล้ว หรือว่าเนี่ยไอ้ที่ว่าความไม่จริงเนี่ย ที่เป็นเสมือนสิ่งหลอกลวง ที่จะเป็นภาพลวงตา เพราะเป็นมายาภาพเนี่ย ที่จะส่งผ่านในนามของคำว่า ตาสัตว์ตาคนตามนุษย์ตาเทพตาพรหมตาพระนั่นนะ หรือแม้กระทั่งตาธรรมะ ขึ้นมาเนี่ยที่มาหลอกลวงกันนะหรือมาหลอกลวง ที่ว่าจะมาหลอกลวงแล้วก็จะมีใครไป โดนหลอกลวงเนี่ยมันก็ ไม่ปรากฏขึ้นมาอยู่แล้ว เนี่ยที่ เขาเรียกตาสัตว์ตาคนมนุษย์ตาเทพตาพรหมตาพระตาธรรมะ ที่มันเป็นคำ เรียกเป็นถอดรหัสออกมาจากไอ้ค่าความหมายไอ้สำหรับอบายภูมิสี่นะมนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหม20นะ แล้วก็พาภูมิรู้ภูมิธรรมนิพพานเนี่ย ก็เลยที่ว่ามีเรื่อง ธรรมะเรื่องนิพพานเรื่อง โลกิยธรรมโลกุตรธรรม ก็ เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ บ่งบอกนะว่าการที่จะมี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะประเภท ต่างๆขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว ไม่ได้มีตัวตน อย่างธรรมดาอย่างตรัสรู้อย่างวิเศษอะไรเงี้ย ขึ้นมาอยู่แล้วไม่ได้ขึ้นกับนัก อะไรเรื่องของผู้สมมุติฐานโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมาย สำหรับอักษรสภาศาสตร์ก็ชื่อเรียกต่างกัน ขึ้นมาเนี่ยนะ เนี่ยผู้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอะไรเงี้ยหรือว่าจะมาเป็นผู้ พิทักษ์อนุรักษ์รักษา เรื่องธรรมะเรื่องกรรมเรื่องอะไรเงี้ยไว้ ให้มั่นคง ถาวรตราบชั่วนิจนิรันดรอย่างเงี้ย ให้เป็นอมตะธรรมไปเลยเนี่ยอมตะจิตอมตะใจมากายมาอมตะกรรมอะไรเงี้ย ไม่ให้เสื่อมสลายหายไปอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ปรากฏอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้มีร่างทรงร่างเซิงอะไร ไม่ได้มีการส่งนะส่ง ที่ว่าการส่ง ส่งสภาวะอะไรหรือส่งธรรมหรือส่งอะไรอะไร สำหรับจิตใจกายเลยหรือภายที่จะแสดงไปภายนอกร่างกายหรือทั้งหลายหรือ รักษาไปพิทักษ์อนุรักษ์รักษาหรือคอยรักษาคอยประคองหรือคอย ส่งไว้หรือไปดูแลหรืออะไรมาดูแลหรืออะไรต่างๆเอาไว้เนี่ย ที่เป็นการเรื่อง การที่ไปก็กลายเป็นร่างทรงอะไรเงี้ยจากตอนแรกนี่มันส่ง อะไรส่งสภาวะอะไรส่งพลังงานอะไรหรือว่าส่งคุณสมบัติอะไรหรือส่งพลังอะไรอย่างเงี้ย ทางเรียกว่าทางจิตเนี่ยยังก็เป็นอมตะจิตแล้วก็เป็นอมตะพรหมเป็น อะไรเงี้ยนะเป็นตัวตนหรือเป็นเทพเป็นเทวดา ผู้วิเศษหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็น เปรตสัตว์ฉานอสุรกายนรกอะไรเงี้ย หรือจะเป็นบอกว่าเป็นพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามีหรือพระอนาคามีพระอรหันต์หรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สมมุติอะไรๆขึ้นมาเลยเนี่ยไม่ได้มีใครหรือมีนักอะไรนักจิตวิทยานักที่มารักษาบำรุงบำบัดผู้ป่วยทางจิตเป็นจิตเวชจิตแพทย์หรือจิต บำรุงบำบัดอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีใครป่วยไม่ได้มีใครเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครเกิดถึงเราไปไม่ขึ้นไม่ได้มีใครมาส่งอะไร หรือจะเป็นนัก ปรัชญานักอภิปรัชญาหรือนักภาวิธรรม นักตรรกะนักวิชาการอะไรเงี้ยนักธรรมนักกรรมนักอะไรนักแสดงนักสะท้อนนัก ทอดนักพูดนักอะไรนึกพลายหรือว่าบันทึก หรือว่าการบันทึกอะไรเงี้ย นักบันทึกการเดินทางหรืออะไร ที่มีใครดำเนินเดินทางใครเสาะแสวงหา ทรัพย์สินเงินทองเรื่องของชื่อเสียงเกียรติอำนาจวาสนาบารมี หรือว่าธรรมะหรือนิพพานหรืออะไร ที่จะเป็น ที่มี ตัวตนประเภทต่างๆหรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้งานผู้พิทักษ์อนุรักษ์หรือผู้ ดำเนินเดินทางหรือผู้หลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นหรือผู้ บรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมหรือว่าเป็น ผู้เข้าถึงธรรมะหรือไม่เข้า หรือผู้ทราบซึ่งธรรมะไม่ทราบ หรือว่าผู้ครอบครองเป็นของธรรมะหรือไม่ครอบครอง เรื่องเป็นเรื่องไม่เหลือผู้ทรงผู้ร่างทรงเรื่องอะไรเงี้ยอะไรไม่ได้ทรงอะไรเลย คือไม่ได้ มันไม่ขึ้นสมมุติฐานนะโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมาย สำหรับ ภาษาโดยชื่อเรียกต่างกันอยู่เองแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้สมมุติ ใครหรือว่าอะไรหรือผู้ใดหรือนักอะไรหรือผู้หรือนักหรืออะไรหรือตัวตน เนี่ยนักหรือว่านักที่มีเลือกชื่อต่างๆเยอะหมดอย่างเงี้ยนะ หรือว่าผู้ เนี่ยผู้ก็มีเยอะแยะหมดเลยที่มีชื่อเรียกเนี่ยแล้วซึ่งเป็นเรื่องของการที่ แสดงถึงการ เรื่องตัวตนอย่างธรรมดาอย่างตรัสรู้อย่างวิเศษ อะไรต่ออะไรเงี้ยที่จะมาเป็นร่างทรงเป็นอะไรเงี้ยการทรงอะไรหรือ เป็นการทรงสภาวะอะไรหรือว่าทรงพลังงานอะไรหรือทรงแบบไหนหรืออะไรอย่างไรเนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่ว่าไม่ได้ ถูกสมมุติขึ้นมาเลย ที่เป็นร่างทรงอะไร หรือแบบไหนหรืออย่างไรอะไรเงี้ย จึงเป็นเรื่องที่ว่า บ่งบอกถึงการไม่ได้สมมติชื่อ ด้วยค่าความหมายเรื่องตอนศัพท์ภาษาหรือ ชื่อเรียกอะไรต่างๆกันขึ้นมาเลยก็เลยจึงเป็นเรื่องที่ว่า ไม่ได้มีร่างทรงอะไรไม่ได้มีตัวตนบุคคลเราเขาอะไรทั้งหลายทั้งปวงขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะตัวตนอย่างธรรมดาหรืออย่างตรัสรู้หรืออย่างวิเศษ หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ได้มี จึงไม่ได้มีร่างทรงอะไรหรือคอยทรงสภาวะอะไรทรง กรรมทรงธรรมทรงอะไรทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ได้มี เขาไม่ได้สมมติอะไรขึ้นมาเลยแม้แต่ชื่อเดียว มันก็เลยจึงเป็นเรื่องที่บอกว่านี่แหละก็ เป็นการ แสดงอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ก็เลยจึงเป็นเรื่องที่ว่า ไม่สามารถจะ พูดหรืออธิบายหรือว่าบรรยายหรือว่าสาธยายหรือ อธิบายหรือว่าพรรณนาอะไรใดๆได้โดย การสะท้อนการถ่ายทอดการนำเรื่องมาเล่าสู่ฟังหรือว่าการบันทึก ได้เลยแม้แต่ชื่อเดียว กันเองอยู่แล้ว มันก็เลยยังเป็นเรื่องที่บอกก็ เพราะอะไรที่ว่าหุบปากเงียบกริบ ไม่มีอะไรต้องพูดนะ